สวัสดีทุกคนมือนี้สิพาไม่เห็นเส้นเขาเปียกภาษาลาวว่าเ้นเขาเปียกแต่ภาษาไทยก็จะเอิ่นเป็นอย่างก็กลววจับยวนนะกลวยจับยวนว่ะส่วนผสมก็มีบหลายทุกคนแป้งข้าวเจ้าสองร้อยกรัมแป้งมันหนึ่งร้อยกรัม สำหรับแป้งเขาเจ้ายี่ห้อไดก็ได้แต่ว่าอันนี้มียี่หอ้อนี่ก็ใส้ยี่หอ้อนี่อันนี้แป้งมันแต่ว่ายี่หอ้อใดก็ได้เลยทุกคนมีสองอย่างนี่แหละห้ามาเบิรวิธีเหตุกันเลยเอาแป้งเขาเจ้ากับแป้งมันใส่กันเลย แล้วกิคนผสมให้มันเข่ากันหลังจากนั้นก็เอาน้ามห้อนนา้าห้อนมาถอกใส่น้ามห้อนต้องฟดๆเลยได้ทุกคนฟดๆเลยได้ทุกคนห้ามเอาน้าน้ามโบห้อนใส่ ทอกเข้าไปเลยเอาน้ำนี mm hmm. ก็ว่าโบได้มาท่าได้เขาถอกเข้าไปก่อนแล้วเขาก็คนมันคนมันเข้าชิก้าเอาอะให้อนาให้แป้งมันแบบเป็นคลอนแคลรนนะโบไ้มันเป็นงผงๆอันนี้แป้งยังหลายโทดต้องตืมน้ำเขาอีก เท้ากระคนให้มันเย็นจักหน่อยเพื่อที่ได้เอามือลงไปขั้นแต่มันกองหอดเลยทุกคนคนเห็นมันเย็นเลกหน่อยเทาเห็ดนี่พอดีเลยให้มันเป็นประมาณนี้แหละด้พงุพงพมแบบเป็นก้อนเดแต่ว่าบบมีแป้งเป็นฟุน้นแล้วนะ มให้สะอาดแต่สิลองมือองเอามือลองมันกับโม้อนไปไหนละ่ะนี่เขาขั้นไปขั้นมามันกับติดเข้ากันขั้นกับบดนไปไหนเราไม่ค่อยหาในทีก้นซามกับสะอาดไปไหน มูดี้นี่สำหรับข่อยว่าพอดีเลยแป้งเขาเจ้ามีส่วนแล้วก็แป้งสิงคโปร์คิงอันน่ามันโบฮอนนะ่ะมันสีอันบ่เป็นเด้อทุกคนอวยน่ะมันต,ติดกับแป้งฮวยสำหรับแป้งฮอยน่ะสิเอาแป้งเขาเจ้าหรือว่าแป้งมันก็ได้บ่เป็นหยัง นาเบดแต่ว่าเฮาเอาแป้งมันหวยมัน,นก็ออกใสยๆจักหน่อยบ่คักสิก็ได้ละันะน,นันก็ตัินก่นพี่ปปไว้บ่ให้มันแห้ง จังนั้นก็เอามาเฮ็ดเป็นปแ่นสิเข้าขั้นโมดุลก็ได้แต่เราเอามา,เ,าเนื้อมันก็เป็นแบบนี้เด้อเนื้อมันเป็นแบบนี้ ว่าเขาบ่มีอันบ่มีอันกิ้งเป็นแพนที่เขากลเอาอันเอากิ้งใส่เขียงก็ได้ฮยดเป็นแพนยู่เขียงก็ได้ได้ว่าอันอยูน่มันก็มีอันมันกับยงนอยนึงมีอันปั๊บความหนาคพามบางคงคงเพนที่เอามาเอาบาง เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้วซ้อนกันต้องเอาแป้งห้อยห้อยแล้วก็เอาซ้อนกันมันจังบะติดซ้อนกันแล้วก็ห้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดเบิดแล้วค่อยมาเบิ่งกันบัดน,นี้เฮาสิมาสอยเส้นทุกคนเป็นเมฟซีเอาแป้งใส่แต่ละสั้นละสั้นเดี๋ยวเขาชิมาสอยเส้น สิเอามือเฮาเสิเอามีดซอยเอาต่ว่าเอาอันเอาเครื่องรีดมัอกี้ซอยก็ได้แต่ว่าอ,อายุเฮือนเฮาบ่มักตัว <c oughs> เฮาบ่มักเส้นมันใหญ่พดแล้วก็น,น้อยโพดมันเป็นเครื่องเห็ดมีเนาะ <c oughs> ลเลขาเอามีดซอยง่ายๆแบบนเลยทุกคน <c oughs> ถ้ามักเส้นยาวกับห็ดใหญ่ก็านี้ <c oughs> แต่ว่าอันนี้ก็พอดีแหละ คนซอยกับงายเห็นบะอันหน้าอำนซัี้กับพอดีเลยบ่อ่อนบ่แข็งนี่นะพอดีงามเขาหมักสิเส้นน้อยเขากับซอยน้อยแต่ว่าเส้นซำนมี้กับพอดีนี่เขาเอาแป้งอันใส่ทั้งกลางเวลาเขาซอยมันกระแตกออกแบบง่ายๆเลย ชิ้นซอยให้มันเบิดงามหมดทุกคนนี้เามาต้มกันทุกคนต้มสุกนาำสุก ฟดเลยเด้อตีนปาเปียกตุ้มน้ำดเลยทุกคนใส่ไปไปมัดนดนว่าหนาทีนาทีหนึ่งได้อยู่แบบนั้ทีนึง เรเส้นเส้นมันขื่นบนคนดิเส้นมันจะใส่ใส่แบบนี้ถือว่าสุปเลย มานี่ทุกคนต้มแล้วใส่หอมเจียวลงไปหอมบัวหอมผัดเทียมก็ได้คือจะหอมป้อมเก็บด้วยส่วนจะแช่บวทุกคนอันนี้มันจะเหนียวเหนียวเพราะว่าเพราะว่าเอาน้ำซุปต้มเลยถ้าว่าผู้ใหบ,บ่มากันมนาะน้ำซุปเหนียวเหนียวแบบที่ก็คือคือต้มใส้น้ำธรรมดาแล้วเอาออกเอาเตเซนมันแล้วก็เอาน้ำซุปต่างหากใส่มันจะบนเหนียว อันนี้มันจะน้ำซุปขุ่นๆเลยเพราะว่าเ้าเอ้น้ำซุปต้มข้าหมักแบบสิจะแซ่บว่ะขอบ <ไป S 2> ใ<ช>จทุกคนเ<ห>ด้อท,ที่เบ่งจนจบแล้วก็ขอบใจทุกคนที่กดติดตามเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย